ตอนที่ 6 คำพูดของฉันทำเอาทนายชราเต้นผางด้วยความตกใจ เขามองหน้าสองแม่ลูกฉงน ก่อนจะพยักหน้ายอมรับว่าที่พี่เฟิร์นเคยบอกไว้เป็นเรื่องจริง คุณแอลครับ ผมอยากให้คุณแอลไตร่ตรองอีกรอบ ทำไมคะ ไม่มีเงินมรดก แม่แท้ๆจะดูแลลูกสาวของตัวเองไม่ได้หรอ คำพูดจากปากฉันแช่แข็งห้องทำงานขนาดใหญ่บนชั้นสามของอาคารกลางนิวยอร์ก ทุกคนมีใบหน้าแข็งค้าง โดยเฉพาะมารดาแท้ๆของเด็กหญิงเอลิส ร่างเล็กของพี่เฟิร์นคุดคู้ลง สองมือสั่นเทา พยายามก้มหน้าซ่อนน้ำตา ทำไม ฉันพูดอะไรผิดไปงั้นหรอ ตั้งแต่แต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้าน ไม่ใช่เพราะฝั่งบ้านพี่เฟิร์นหรอ ที่อยากได้เงินจากพ่อ แอล พี่มีเหตุผลที่ต้องทำตามพินัยกรรม แอลช่วยฟังพี่ก่อนได้ไหม พี่เฟิร์นปาดน้ำตา ก่อนจะเงยหน้ามาสบตากับฉัน ดวงตาสีดำของเธอสั่นระริก ริ้วน้ำตาไหลลงมาเป็นสาย อาบแก้มนวล ก่อนจะตกลงบนตักของตัวเธอเอง ฉันมองภาพตรงหน้าด้วยความสงบนิ่ง ทั้งที่ในใจตบตีกันวุ่นวาย อยากเอื้อมมือไปปาดน้ำตานั่นให้พี่เฟิร์น เหมือนวันที่เราดูหนังแล้วร้องไห้ไปด้วยกัน แต่อย่าเลย อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้เลยนะแอล พี่เฟิร์นไม่ได้แสนดีอย่างที่แสดงออก จำไม่ได้หรอ ว่าเขานอนกอดผัวกระซิบข้างหมอน ไล่แกออกจากบ้านยังไง ฉันให้เวลาพวกคุณได้อีกแค่ห้านาทีค่ะ พวกเขาใช้ไปแล้วสิบนาที ทุกอย่างให้จบลงแค่นี้เถอะ ฉันเหนื่อยไปทั้งใจแล้ว งั้น ฉันขอเวลาคุยส่วนตัวกับแอลสักครู่นะคะคุณอนันต์ รบกวนดูเอลิสให้สักห้านาทีได้ไหมคะ ด้วยความยินดีครับ งั้นผมกับหนูเอลิสจะออกไปรอด้านนอก มิสเลวิลเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับของว่างเต็มถาด ฉันพยักหน้าให้หล่อนทำตามนั้น เลขามืออาชีพจึงเชื้อเชิญทนายและเด็กน้อยไปพักทานขนมยังโซฟารับแขกซะก่อน อาแอล เอลิสกัดริมฝีปากเหมือนอยากจะพูดอะไรกับฉันแต่แล้วก็ไม่ได้พูดออกมา เด็กน้อยเดินจากห้องตามการจับจูงของทนายจนหายลับไป ทำไมนะ แค่เด็กคนหนึ่งถึงมีอิทธิพลต่อหัวใจฉันได้ถึงขนาดนี้ หรือเป็นเพราะ เอลิสคือเชื้อสายหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ของครอบครัว หรือเป็นเพราะ เอลิส คือลูกของพี่เฟิร์น หรืออาจจะใช่ทั้งคู่ หลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยคบหรือนอนกับคนอื่น ฉันมีประสบการณ์ความรักมามากมาย เพียงแต่เป็นระยะที่สั้นมากกว่าคนทั่วไป แค่หนึ่งคืน ยาวกว่านั้นไม่เกินหนึ่งเดือน ฉันลบภาพที่พี่เฟิร์นนอนซบอกลูสบนเตียงไม่ได้ ภาพความทรงจำนั้นมักปรากฏเป็นใบหน้าฉันแทนพี่ชายเสมอ พี่เฟิร์นยิ้มหวานนอนซบอยู่บนร่างกายฉัน หยอกเย้า พูดคุย เหมือนเช่นที่ผ่านมา แอล คะ พี่ขอโทษนะที่พูดไปวันนั้น ขอโทษ ที่ทิ้งแอลไว้คนเดียว ฉันตบ จินตนาการฟุ้งเฟ้อของตัวเองให้หายไปจากความคิด พี่เฟิร์นไม่ได้กล่าวประโยคนั้น ฉันนั่งคิดไปเองคนเดียว ความจริงนั่งทนโทษอยู่ข้างหน้า ถึงใบหน้าเล็กจะเปื้อนหยาดน้ำตาแต่ไม่มีคำขอโทษหลุดออกมาอย่างที่ฉันฝันแน่ๆ พี่เฟิร์นจะขอโทษฉันทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกัน พี่เฟิร์นจะพูดเรื่องอะไรคะ แอลสบายดีนะ พี่เฟิร์นใช้เวลาห้านาทีเพื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหรอคะ ดีค่ะ ตอนนี้พี่เฟิร์นเหลือแค่สี่นาทียี่สิบวินาทีแล้ว ฉันหวังอะไรอยู่กันนะ หวังให้พี่เฟิร์นบอกรักหรือไง ตื่นสักทีเถอะแอล แอล พี่ พี่ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี อาการอึดอัดของพี่เฟิร์นทำเอาฉันเริ่มหัวเสีย เริ่มจากการขอโทษฉัน ไม่สิ เริ่มจากไหนก็เริ่มเถอะ ฉันหรือจะใส่ใจ พี่เฟิร์นเหลือสี่นาทีถ้วนค่ะ นั่นสินะ จู่ๆคำพูดที่เหมือนพูดกับตัวเองก็ดังขึ้น ขอเวลาพี่แป๊บนะแอล พี่เฟิร์นเช็ดน้ำตาลวกๆแรงกดหนักจากมือที่ค่อนข้างหยาบทำให้ใบหน้าไร้เครื่องสำอางใดๆของเธอแดงถึกไปหมด ไม่มีผ้าเช็ดหน้าหรือยังไงกัน พี่เป็นผู้หญิงแบบไหนกันนะ หัดดูแลตัวเองบ้างสิ ฉันหงุดหงิดจนอยากจะตะโกนบอกผู้หญิงตรงหน้าเหลือเกิน ติดแค่ไม่ได้เป็นอะไรกับเธอ แถมยังจะถูกพินัยกรรมผูกมัดให้มาเลี้ยงลูกให้อีก ชีวิตบัดซบ พี่จะเล่าเรื่องให้แอลฟังก่อน แล้วแอลจะตัดสินพี่ยังไง พี่จะยอมรับทั้งหมด แต่แอลช่วยสงสารเอลิสก็พอ ฉันพยักหน้า เป็นสัญญาณให้พี่เฟิร์นเริ่มพูดเข้าเรื่องสักที ส่วนจะสงสารหรือไม่นั้น ฉันเป็นคนตัดสินใจนี่ สุดท้ายถ้าฉันไม่สงสาร ใครจะทำแม่ ตลอดเวลาที่แต่งงานมา พี่นอนกับลูสแค่ครั้งเดียว ครั้งนั้นเป็นเพราะพี่ พี่ พี่เฟิร์นมองหน้าฉัน ก่อนจะผละหนีไป ตอนแรกทุกคนดีใจมากเรื่องเด็กในท้อง สี่เดือนต่อมา พอรู้ว่าพี่ท้องเด็กผู้หญิง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พี่ไม่ได้โทษพวกเขา พี่รู้สถานะของตัวเองดี ใกล้คลอด การตกลงหย่าก็เกิดขึ้น พี่ไม่เอาอะไรเลย ขอแค่ลูกคนนี้คนเดียว กับสิทธิ์ขาดในการเลี้ยงดู พี่ไม่เคยรับเงินจากบ้านของแอลเลยนะ พี่ส่งเอลิสเรียนที่ที่ดีที่สุดที่พี่จะทำได้ เราสองคนแม่ลูกอยู่ห้องแถวเล็กๆ พี่ทำหมูปิ้งขายด้วยนะแอล เหลือสามนาทีค่ะ พี่รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดของพี่เป็นแค่เศษเสี้ยวที่ลูสให้ลูกได้ แต่พี่พยายามมากจริงๆ เอลิสเป็นแรงผลัก เป็นทุกอย่างในชีวิตพี่ หลานเหมือนแอลมากนะ ทั้งหน้าตาและนิสัย เหมือน จนพี่คิดว่าเอลิสเป็น เหลือสองนาทีสุดท้ายค่ะ ฉันพูดขัด น้ำเสียงแข็งกระด้างขึ้นมาก จนใบหน้ายิ้มแย้ม ยามเล่าว่าลูกสาวของพี่เฟิร์นเหมือนฉันยังไง หุบลงไปทันที เด็กนั้นเหมือนฉันจริงๆ แต่ไม่ใช่ลูกฉัน เป็นเด็กที่เกิดจากเรื่องบนเตียงของลูส กับผู้หญิงที่ฉันแอบรัก แค่คิด ความเจ็บก็จุกคอ ไม่อยากฟังพี่เฟิร์นพูดต่อซะด้วยซ้ำ มีปากก็พูดได้แหละ ว่าครั้งเดียวติด ครั้งเดียวติด แต่หลังจากนั้นล่ะ จะไปรู้ได้ยังไง ว่าพวกเขาเอากันกี่รอบ ข้อมูลที่ได้รับมาจากนักสืบ ฉันยังรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของพี่เฟิร์นที่ย่ำแย่ลงทุกที ลูสไม่ยอมหย่า แต่แดดบังคับ จนต้องลงชื่อในใบหย่า ทำไมนะหรอ เพราะว่าพี่เฟิร์นเบ่งหลานเพศหญิง เพศหญิงที่มูลค่าเท่ากับกระดาษเก่าๆให้แดด เขาหรือจะยิ้มออก ไม่สู้ให้ลูสแต่งผู้หญิงใหม่ รีบคลอดหลานชายถึงจะดี ลูสยอมทำตามที่พ่อบังคับ จีบสาวคนใหม่ ได้ยินว่าดีกรีเรียนหมอเลยทีเดียว ทว่าลูสก็ยังแอบเที่ยวไล้เที่ยวขือพี่เฟิร์น จนอดีตภรรยา หอบลูกหนีออกจากบ้านแม่ ไปเช่าห้องแถวอยู่กลางตลาด เหตุเพราะแม่ของพี่เฟิร์นเป็นนกต่อ ให้ลูเซียงเข้าหาลูกสาวยามวิกาล ทุกอย่างสงบลงด้วยการที่พี่เฟิร์นจ้างทนายฟ้องลูสให้อยู่ห่างจากเธอกับลูก เอกสารส่งศาลลายเซ็นออกมายังไม่ทันแห้ง พี่ชายกับพ่อของฉัน ดันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปซะก่อน เดาสิบให้ล้านเลยว่า ถ้าฉันไม่หนีออกมาเรียนต่อ ปีต่อมา พ่อคงบังคับให้ฉันแต่งงานกับผู้ชายสักคนที่เขาหาให้ คลอดหลานชายหัวปีท้ายปีให้กับเขา พ่อของฉันอยากได้ลูกชายหลายๆคน พอแม่คลอดฉันซึ่งเป็นลูกสาวออกมา เขาก็หย่ากับแม่แทบจะทันที ชีวิตก็เป็นแบบนี้ เลือกทางเดินผิดยังเดินกลับออกมาได้ แต่เลือกคู่ชีวิตผิด ไฉนจะออกง่ายถึงเพียงนั้น สุดท้ายก็ต้องกัดฟันทนต่อไป คนตรงหน้าฉันช่างน่าสงสาร ไม่สิ ไม่สงสารเลยสักนิด พี่เฟิร์นสมควรได้รับแล้วนี่ ถ้าแอลถามว่า พี่เห็นแก่เงินใช่ไหมถึงได้หอบลูกมาที่นี่ พี่ตอบเลยนะ ว่าใช่ พี่เห็นแก่เงิน พี่อยากให้เอลิสได้ดีกว่านี้ อยากให้ลูกออกจากสังคมที่นั่น บางที สองมือพี่ก็ปกป้องลูกได้ไม่ดีพอ ทางนี้ ที่อเมริกานี่ คือทางออกเดียว แอลดูแลหลานให้พี่ได้ไหม พี่ขอร้อง พี่ยอมทุกอย่าง พี่จะทำงานจ่ายค่าที่พักค่าอาหารเอง ขอแค่แอลส่งเอลิสเรียนก็พอ หมายความว่าพี่เฟิร์นจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ใช่ ร่างเล็กกัดฟันพยักหน้า ยอมทิ้งศักดิ์ศรีทุกอย่าง หากคุกเข่าลงไปกองกับพื้นได้ ใช่ว่าพี่เฟิร์นจะไม่ทำ ถ้าแอลยอมรับรองวีซ่าให้ พี่สัญญาจ้ะว่าจะไม่ทำให้แอลลำบากเลย พี่จะดูแลลูกเอง เงินจะไม่เอากับแอลสักบาท ขอแค่ที่พักกับโรงเรียนให้หลานจนสิบแปด แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ พี่จะบอกเอลิสให้เอาเงินทุนมรดกที่ได้มาคืนแอล แต่ถ้า แต่ถ้า จู่ๆพี่เฟิร์นก็ชะงัก ท่าทางสั่นเทา แต่ถ้า แอลไม่อยากให้พี่อยู่ พี่อยู่คนละเมืองก็ได้จ้ะ หรือพี่กลับไทยก็ได้ จะส่งเงินมาคืนแอลทุกบาท เฮ้อ ทำงานที่ไทยจะได้สักกี่สตางค์กันเชียว แค่ค่าโรงเรียนดีๆในนิวยอร์ก ค่าเรียนปีหนึ่ง ซื้อบ้านที่ไทยได้เป็นหลายหลัง ไม่นับเหลือบไรในคาบครอบครัวของพี่เฟิร์นอีก คำว่าสังคมที่นั่น พี่เฟิร์นน่าจะรวมถึงพฤติกรรมร้องแรกแหกกระเชิงของแม่ตัวเองด้วย หลังหย่าไม่ได้เงินจากครอบครัวฉัน ลูกสาวที่แต่งออกไปอย่างมีหน้ามีตายังหอบของและภาระตัวโตอย่างลูกน้อยกลับไปอยู่บ้าน ได้ยินว่ามารดาแท้ๆของพี่เฟิร์นทั้งตบทั้งตี ด่ากล่าวประจานจนเพื่อนบ้านระอา แล้วยังบังคับให้พี่เฟิร์นแต่งงานใหม่ ไม่ก็กลับไปง้อลูเสียงซะ ฉันมีประสบการณ์จากการต่อสู้กับบิดาบังเกิดเกล้ามาตั้งแต่เด็ก รู้ดีว่าการบังคับจากผู้ปกครองทำให้เราตกอยู่ในสถานะยากลำบากกายและใจแค่ไหน หากอยู่ที่อเมริกา พี่เฟิร์นสามารถหนีจากพ่อกับแม่ได้ เอลิสเองก็เช่นกัน ไม่ต้องทนฟังคำดูถูกจากตายาย เพื่อนและคนรอบข้าง ทว่าวุฒิการศึกษาปริญญาตรีสาขาเอกภาษาไทยของพี่เฟิร์น มันไม่มีค่าที่นี่ ทำได้เพียงงานรับจ้าง เด็กเสิร์ฟ ล้างจาน เงินตอบแทนไม่ได้มาก แถมยังต้องควงกะทำงานอีก พี่เฟิร์นเองก็น่าจะรู้ดี แต่ผู้หญิงคนนี้กำลังสละทุกอย่างเพื่อลูกสาวของตัวเอง ยอมกระทั่งใช้อายุขัยของตัวเอง ทำงานหนัก แลกเงิน เพื่อซื้ออนาคตให้ลูก แม่ฉันอยู่ตรงไหนนะ เวลาที่ฉันมองออกไป แล้วเห็นเพียงความมืดมิด พี่เฟิร์นอยากให้ลูกได้เรียนต่อ เรียนหนังสือที่ดีๆ หลังบรรลุนิติภาวะ ก็ยังได้เงินมรดกก้อนใหญ่ไว้ใช้เรียนต่อ แล้วหนู แล้วฉันจะได้อะไรคะ?